ถ้า story รอบนี้จบก็ตามนั้นแหละ ผมก็ขอให้พี่โชคดีด้วยกันพี่คำนี้ผมไม่เคยพูดกับใครเลยนะเว้ยพี่ชาย
บ่าวซัมไทม์หลงบ้านนา
เชี่ย อึดอัดเลยไม่รู้จะพูดอะไรเลย
ไม่พี่เขาบี้เอาแบบนี้มาล่ะพอเราทำอะไรสำเร็จที่นี่แล้วอ่ะแล้วก็ไปอยู่กับพี่เขาอ่ะ
คำ คำว่า เอ่อ
นาจะเข้าแกงทำไง
โอเคเดี๋ยวไปหนึ่งนะ คำว่าพี่ชายเนี่ยในเซิร์ฟพี่อะเนี่ยผมไม่เคยพูดกับใครเลยเว้ยนอกจากพี่เนี่ย
ร้องไห้
โคเบพูดแล้วกูกินใจเลย
เฮ้ย
ถ้าจบ story พี่ก็คุยกับผมสักแป๊บนะก่อนไปอะ
ออกไปหนึ่งก้าว เอาไปหนึ่งก้าว อ้าวอ้าวไม่โดนกูไอ้ควายเอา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 อืม
ได้ครับ
ไอของที่ผมให้ไป
อืมอืม
มันยังน้อยมันยังน้อยไปนะพี่พี่รู้ว่า พี่เอาหลักแสนหลักล้านก็ได้พี่เพราะผมเจอพี่แล้ว
อืมอืม
โอเคพี่แบ๊ก ผมรักพี่เหมือนพี่ชายเลยนะเว้ยพี่
เขาเขาคงนั่งนั่งซึมน้ำใจจนนั่งร้องไห้แล้วมั้งนี่พี่
ซบด้วยเป็นไงซบซบด้วยซบซบแล้วซบแล้ว
ไว้มีโอกาสเราไว้พบกันใหม่นะพี่แบงค์
อีกนิดเดียวกูต้องขึ้น
เออพี่แบ๊ก
บวกสิบแปดบวกแล้วตอนนี้
น้าเห็นด้านหลังไหม
<laughs> มีดนตรีประกอบด้วย
หลังกล้องเล่นของมีควันอยู่
น่ารักอ่ะเหมือนพ่อลูกเลยอ่ะ
สองคนข้างหลังไรวะ
แต่พ่อลูกตัวสูงไปหน่อย
พี่ ไว้พอแต่พี่ไว้พอแต่พี่แบงค์แล้วกูล่ะ
ไม่ออกฟิลพ่อลูกแล้วไอ้แต่เหมือนจริงดูดิ แล้วดูดิข้างๆข้างๆข้างๆแม่ยืนอยู่
เออไว้จบ story เดี๋ยวกู ไว้จบ story เดี๋ยวกูพูดอวยพรให้ทุกคนแหละ
ข้างๆแม่ยืนอยู่ไปซบแม่ก่อน โอ้ยสิงแล้ว ซบแม่ก่อนซบแม่ก่อน
มีลูกชายทำตัวแหลกเหลว
แม่ลูก
เยอะกูกลายเป็นลูกชายทำตัวแรกเหลวซะแล้วตอนนี้
ทำไมมาลูกอายุเยอะกว่าอ่ะ
อันนี้ผม นี่แหละ
อย่างคืออย่างวะ
ตามนั้นแหละแต่แบ็ค
ยังไม่เห็นพี่เขาพูดอะไรเลย
ถ้าเกิด ถ้าเกิดพี่จะไปอ่ะคำสุดท้ายแล้วพี่ ลาก่อนพี่
ใช่
ผมรักพี่นะ
ไอ้เหี้ย
ผมแม่งไม่กล้าพูดคำว่าลาก่อนเลยอะ
เฮ้ยพี่พี่พูดก็ได้ ต่างคนต่างลายังไงมันมีลาก็ต้องมีพบ
เศร้าจนขี้ไหล
มีลูกชายทำตัวแหลกดิ
มีพบกัน มีพบกันอะไรกันคุยดีกันขำกัน
ไอ้หน้าคนตีนี่เหี้ยเงียบ
ผมก็ร้องเพลงให้พี่ฟังอ่ะพี่ก็เออขำคุยขำกับพวกผมเนี่ยมันก็เหมือนพบกันครั้งแรกที่อะไรอะฟาร์มข้าวใช่ป่ะล่ะ
เศร้าตดแตกเลยนะ
พี่แบ๊กก่อนพี่ไปไปม่านรูดเปล่า
อ้าว ยังวะ พูดไปเรื่อย
แม่งมัน
แล้วเราก็ต้องไปม่านรูดด้วยกันนะพี่
มันมันดึงฟิลคุณ เดี๋ยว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 
ฮะ
อย่าไปเป็นเล่นมุกเคิร์มสิอย่าไปมุกเคิร์มสิ
มัน มันมัน มันมาเวนี้ได้ไงอ่ะมันมาเวนี้
ลาแพ้อูฐ
เล่นสตอรี่วันไหนครับ
ได้ไงอ่ะ
มีพบก็ต้องมีจากอ่ะพี่แบ๊ก ยังไงเราก็ต้องได้เจอกันเหมือนเดิมอ่ะ
มัน
กี่โมงครับ
ใช่ ผมคิดว่าวันหนึ่งเราต้องได้กลับมาเจอกันอีก
ใช่ครับถ้าวันนั้นยังมีชื่อโคบี้ในประเทศ เอส ดี ยังอยู่ผมว่าพี่อันเนี้ยอะพี่กลับมาพี่อาจจะไม่เห็นชื่อโคบี้วิ่งเล่นอยู่ฟาร์มวัวก็ได้ อาจจะไม่เห็นโคบี้
จ้างเด็กมาให้ด้วย
เพลงอยู่
เออไม่ต้องไปนะเจอกันกี่โมงไม่แน่ใจวันนี้
เอาไว้อยู่ในหลุมแทนก็ได้
อุ้ย
โอเคพี่สิ้นสุด story เดี๋ยวพวกผมเรียงตัวกันบอกลาเลย
ได้กดติดตาม
ไม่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 ทุกคนมายืนรวมกันนี้มายืนรวมกันใกล้ๆมามาเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆใกล้ ให้ไอ้แบงค์ฟังรู้เรื่องเนี่ย
แต่ วันแซดตัวฟรี วันแซดตัวฟรีสู้ไม่สู้
ใครที่มี
กูไม่รู้ว่าวันนี้จะแพ้หรือชนะหรือจะเสมอกูไม่สนใจ แต่วันนี้พวกกูจะชนะเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจ เอานะเอานะเอานะวันออฟคลิปสู้ไม่สู้
ไม่สู้
เฮ้ย
ไม่สู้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 
เว้ย
กูถอยตอนนี้เลยกูไปแล้ว
ไม่ไม่ทุกคนควักอาวุธควักอาวุธจะกดพร้อมแล้ว
ห้ามติดเล่นนะ ห้ามติดเล่นนะห้ามติดเล่น
ไม่ต้องพูดแล้วเล่นมากเลย เฮีย
วันแพ้สู้ไม่สู้
แอดสาธโปนพันต้าคนชื่อโมจิ
เอารถเอาตัวรถเอาตัวรถเหี้ยกูวิ่งช้า
สู้ๆครับเอ็นเอฟ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's,
เฮ้ยพี่กูหลังเขตแล้วออกเขต
Keep my head up when I head up, that's a fact.
ช่วยอะไรค่ะ
Keep myself
เอาคนเลือดน้อยคนเลือดน้อยคนเลือดน้อยตีเพื่อนเองตีเพื่อนกัน
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best. Die with no regrets. Live with every breath. See my message start to spread. And I had so many dreams. Then you hit your teens, life ain't really what it seems. Try to find out what
เขาบอกว่าสีแดงก็ได้อะเขาบอกเนี่ย
So I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
เอาเหรอ
เขาบอก
หน้ามืดไม่ได้กินข้าวไงไม่ได้กินข้าวเฉย
To the no's, I just wanna keep moving.
อย่าอย่าเพิ่งกดนะครับอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดนะครับ อย่าเพิ่งกดครับ
ปิดไมค์จะบอกแผนจะบอกแผนจะบอกแผนปิดไมค์ก่อน ฟังนะ ผมรู้ว่าแผ่นนี้อะไรโกงไม่โกง คนที่มีปากหลาม tier สองเล่นปากหลาม tier สองให้หมดเล่นเป็นหรือไม่เป็นช่างแม่งมึงกดแทงแทงไปแต่ดูเพื่อนด้วย ส่วนคนที่มีปากหลาม tier หนึ่งหรือมาเช ถ้าเล่น tier หนึ่งแนะนำให้เป็นมาเช แต่ถ้าคนที่ไม่มีเคียอะไรเลยแล้วแต่มีแต่วุฒ tier สองคือมาเชหรือไม้มึงเล่นไอ้เคียนั่นแหละ แต่กูแนะนำ
อย่าไปเก่งพี่แบ๊ก
ขี้
หืม
ขี้กับตีไวแค่เลย จะบอก
แต่กูมีปาก
ไม่เก่งไม่เก่ง
ฟรี
ไปสองเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ
สติสติสติอยู่ไหนสติอยู่ไหนสติอยู่ไหน
สติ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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นค่อยๆเข้า
นาเข้าแกงไวจัง
ค่อยๆเข้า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 อย่ารีบเข้าเกินอย่ารีบเข้าเกินดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อนอย่ารีบเข้าเกินอย่ารีบเข้าเกินดูเพื่อนดูเพื่อน ยังไม่มีใครกล้าเข้าเลยสัตว์
เก็บไปเลยเข้าไปเก็บไปเลย
เฮ้ยเอาแล้ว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 เอาแล้วแล้วแล้วเลย กันกูด้วยกันกูด้วยกันกูด้วย พี่โคบี้ไปพี่โคบี้ไปพี่โคบี้ไปกัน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 
วิโดนกู
คนเล่นไหนคนเล่นไหนคนเล่นไหน มาดูกูหน่อยมาดูกูหน่อยมาดูกูหน่อย
พี่ต่อพี่ต่อให้พี่ต่อให้พี่ต่อให้
อุ้ย
ตาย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 พี่ต่อให้
เอ้ยเมื่อกี้กลับหลังไม่ทัน
เฮ้ยน้องน้องมาดูกูหน่อยน้องน้องน้อง มาดูตรงนี้ด้วยดูตรงนี้ด้วย นี่ทุกคนเล่นมากันหมดทุกคนเลย
ตายตายไม่ต้องรีบใจเย็นใจเย็นเว้ยใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องรีบใจเย็น
โอ้เหลือคนละทีเองอะ
ข้ออ่านปากทับห้าร้อยห้าสิบ
จริงเมื่อกี้แม่งเสือกกดเสือกกดหยุดวิ่ง
นี่มีพี่
ไม่ต้องรีบสวยสัตว์มาดิเฮ้ยสวยน้องสวย
ไม่สองหนึ่ง
เอาใหม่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 ไม่ต้องรีบเข้าไม่ต้องรีบเข้าเอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ขอขอสั่งแผน
อ่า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  ไม่ให้ให้ให้พี่โคบี้แกมามามานี่ด้วยวะ
หรอ
อารมณ์เล่นไฟกันดีแบบนี้ไม่ฟังนะเว้ยกูโดนฝั่งตัวเองตีไปสามรอบอ่ะไอ้เหี้ยก่อน
สีฟ้าตีกันเองอย่างเดียวเลย
โดนฝั่งตัวเองตีไป ติดอ่ะไอ้เหี้ย
แดงครับ ใช่ไม่เว้ย ฟังฟังเราเราดันลึกเกินเราดันลึกเกิน
แก๊งเป็นงานแบล็คทำทรงแก๊ง
ไม่ ฟังนะไอ้แบงค์ที่มึงบอกให้เลิกเล่นสนับแบบกูโดนสนับพันฝั่งฝั่งเรา
อะไรวะแก๊งเป็นงานแบ็ค
แล้วฝั่งเรากูบอกว่าออกออก
แก๊งจริง แบ็ค
ไม่มีใครฟังไงไม่มีใครฟังไง
ไม่ยอมมึงอะไปเดี๋ยวเฮียมาดิ
ศึกนี้จริงจังหน่อยนะจริงจังหน่อยนะ
จะ
หน่อยนะแต่ไม่ต้องไปเครียดนะ
แต่
ไม่ต้องไปเครียดนะ
พอศูนย์นะเว้ยตายนะเว้ย
เดี๋ยวความเริ่มแล้วเริ่มแล้วสตินะสตินะสติอย่าดันลึกนะอย่าดันลึก
ทุกคนทุกคนเล่นเต็มที่ครับ
อย่าดันลึกอย่าดันลึกอย่าดันลึก เฮ้ยมามาดูพี่โคบี้เลย สวยมากพี่โคบี้สวยมากพี่โคบี้ สวยพี่
เฮ้ยเฮียติ๊กตอกตัด
อย่าดันลึกนะอย่าดันลึกนะ น้องกู อย่าดันลึกเกินอย่าดันลึกเกิน
เฮ้ยเฮีย
โดนสนับกูโดนสนับกูโดนสนับ อย่าฟันพวกเดียวกันเองอย่าฟันพวกเดียวกันเอง
เทพไม่รวมกลุ่มเว้ย
ดูด้วยดูด้วย ฝั่งเราเหลือน้อยแล้วนะฝั่งเราเหลือน้อยฝั่งเราเหลือน้อยนะมีสติมีสติ
เล่นโซนกันเล่นโซนกันดิเฮ้ยไปไหนอะเพื่อนเล่นโซนกันดิ เขาหาเขา
นิ่งอ่ะ
น้องเล่นโซนกันดิ
โอ้ ติ๊กตอกเสือกมาตึงตรงนี้
สวยพี่เข้าพี่เข้า พี่แบงค์หนีกูหนีอ่ะ
เข้าเข้าเข้าอุ้ยเฮ้ย
ใจเย็นไม่ต้องค่อยเตะกันค่อยเตะกัน
เทพไม่รวมกลุ่ม
เจอกันเองตีบนเจอกันเอง สวย
ก็ไม่ได้กินแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ตายตายเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเอ้ยเหลือสอง
สองใจเย็นดิป้า
ตาย
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งว่ะ หนึ่งหนึ่งว่ะ เฮ้ยหนึ่งหนึ่งว่ะไปเบน เบนชลาทิศความหวังอยู่ที่มึงแล้วว่ะ เลือดเท่ากันด้วย เฮ้ยได้ว่ะเย็ดโด เย็ดโดเอาเฮ้ยมีคนเหรอ ฮะยังมีคนเหรอ
สตอรี่จบไปกู้โลกต่อ
เฮ้ยนั่นเลือดเต็มเลยอะ โอ้โห เฮ้ยมันมีคนนึงเหรอวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า
ได้
เหี้ยตอนแรกนึกว่าหมดแล้วไอ้เหี้ยอีกคนนึงเลือดไม่ลดเลยอยู่ไหนมา
ไม่ ไม่พี่แบงค์ฟังพี่ตอนตอนที่พี่ยืนแอคอะมันเพิ่งกดเข้าเกมมาพอดีเลย
ไอ้เหี้ยมันมามันมาจากไหนเหี้ยเลือดเต็มอ่ะใช่หรอ
ที่รอรอโอเวอร์เต็มโอเวอร์
แล้วมันได้เหรอ
ไม่เรียกเรียกสภามา
ไม่ stream กูนะ stream กูมีนะ
สรุปมันมาจากไหน อันนี้หนูต้องฟังใครไม่รู้
ไอ้
นั่นคืออะไรคนนอกหรืออะไร
เมื่อกี้กู
ไม่
ควรได้
เมื่อกี้เรา
กูควรได้บินด้วยซ้ำเมื่อกี้กูควรได้บินด้วยซ้ำไอ้สัตว์มาบอกมีไฟ
เราได้นะเว้ย
กูไอ้เหี้ยไม่เท่าเทียมไอ้สัตว์เดี๋ยวกูด่าแม่งด้วยไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้
โอเคน้องเอ็มมาอยู่
ตัวสนับมัน
มาเชเวลหนึ่ง มาเช tier หนึ่งคนเดียวเลยกู โคตรเก่าเลยมาเช tier หนึ่งคนเดียว เขาตีบวกกันเรียบร้อยแล้ว
เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมนะสติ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 สติ สตินะสตินะ อย่าเตือนเอง
ผมคอยคบโคบี้ดีกว่า
เริ่ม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  คอยดูเพื่อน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  สนับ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  เออออกมาคนเลือดน้อยออกมาคนเลือดน้อยออกมา เลือดน้อยออกมา เตียนเองแล้วตีกันเองแล้ว
มาดูฝั่งนี้หน่อยมาดูฝั่งนี้หน่อย
ตีกันเองเลยโดนกู โอ้พี่กูตาย
พี่ขอโทษขอโทษขอโทษค่ะ
<laughs> ทำไมกูโดนเยอะจังวะช่วงแรกอะทำไมวะ
พี่ต่อย
กูไม่รู้กูโดนของใครเลยไม่โดนเยอะจังวะช่วงแรกอะ
ไลฟ์ค้างนึกว่าบิน
อ๋อไม่ไม่มันขึ้นมาเหมือนเกินห้าชั่วโมงแล้วอะห้าชั่วโมงแล้วอะ เออเมื่อกี้ทำไมช่วงต้นผมโดนเยอะจังวะ ไม่แล้วดาบมันแรงดาบมันนี้ด้วยมันบวกเยอะ ผมโดนแรงว่ะ โอ้โหเหลือคนเดียว
น้าอยู่ส่วนไหนของโลกครับ
มึงรู้มึงรู้อะไรไหมทั้งสนามไม่พูดหยามแล้วขนาดไหน
ต้นต้นต้นน่ะนะอย่าไปแบบเสียเลือดให้เขาเยอะ
นาสะพายอยู่ตรงไหนหรอ
จากที่ผมฟังนะจากไอ้ฝั่งสีแดงอ่ะ เขาบอกว่าเปิดมาต้นเกมเนี่ยไอ้คนชื่อแบ็คนี่จะตายแล้วอ่ะ
อืม
พูดเงี้ย
เออ
นายอย่าเพิ่งไปโผล่ตัวมาก
หนูรู้แล้วมันเล่นยัง
เราค่อยๆเล่นไปนะค่อยๆเล่นทีละตัวทีละตัวไปถ้ามันมันลุมอ่ะเราก็วิ่งหนีเอา
อืม
ก็ไปหาตัวตัวอื่นที่เพื่อนเขาตีอยู่แค่นั้นเองแล้วก็เอาเลย
จังหวะเพื่อนลุมก็กลัวโดนเพื่อนด้วยตอนแรกอะ
ใช่ใช่ใช่โดนเพื่อนไม่เท่าไหร่หรอกนะถ้าเพื่อนมันมีถ้าเพื่อนมันมียาพันนะ
ไม่ไม่ไม่มันใช้ไม่ได้ ห้ามห้ามปั๊มยาเออห้ามปั๊มยาห้ามใส่เกราะ
อะไรนะสู้สู้สู้
เฮ้ยหัวเสียไอ้เหี้ยสตินะสติสติ
ไหลไปแล้ว
เอาตัวสนับเอาตัวสนับ อย่าตีกันเองอย่าตีกันเองโดนกู
อย่าตีกันอย่าตีกันเอ้ยไม่ใช่อย่าตีกันเองอย่าตีกันเอง
อย่าดันเข้าไปเลยอย่าดันเข้าไปเลย
เฮ้ยค้างว่ะค้างค้าง
เอามาเอามามา
อย่าดันลึก
เฮ้ยค้างว่ะ ค้างว่ะ
กระจายหน่อยกระจายหน่อยกระจายไปไปฝั่งนู้นหน่อย
เนี่ยนะค้างอีกแล้วพอเข้าไปแล้ว
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน กลับมาอีกนิดนึงกลับมาอีกนิดนึง
ไหวไหวไหว
มาตรงที่โควี่หน่อยมาตรงที่โควี่หน่อยมาตรงที่โควี่หน่อย
ไปฝั่งไปฝั่งโคบี้ไปฝั่งโคบี้ไปฝั่งโคบี้
ฝั่งนู้นอ่ะ
อย่าอย่าเปิดอย่า
สกิลพี่สกาย
ตัวเรากลับมาใครหลุดไปน้องกลับมากลับมา
ไปดูโคบี้
สกายกลับมาสกายเลยจะหลุดไปน้อง
โอ้ย ดูอย่าเข้าไปลึก
มาอยู่
เก้า
ทำถึงไหนเนี่ย
เฮ้ยหน่อยดิ
Swear to God,
สนใจติดต่อและ
ไอ้กูน่ะ
Making moves, I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open.
เรียกเรียก
Notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen.
มามามา
It takes devotion to
เจ็บมากโมจิ
close, man. Never stop, never stop. There ain't no
แต่
try to live, get it up. You got one life to pop. Thinking big, never small. 'Cause you
ไอ้เหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรหมุนติ้วเลย
You get ready, take
หลอดเหลืองอะมามาเอาเลือดเลือดเยอะหน่อยเลือดเลือดเยอะหน่อยเดี๋ยวกูเอาเอาเลือดน้อยเอง
Ready to expand now. You don't have a chance.
ตายกู
We're in demand now. Make it by the grand now.
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยสวย
ภากิจศูนย์เก้าหนึ่งสามได้
หมดแล้ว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 เฮ้ยไม่แต่ฟังกูกูขอบคุณพวกมึงมากที่เอาสกอร์หนึ่งมาให้กู
กี่คนแล้ว
ขึ้นเลยเมาส์เต็มเมาส์อ่ะ
มาหาผมหน่อย
ใช่ใช่ใช่
โคบี้ตัวตัดโคแบ็กตัวฟรี
แย่งกันตีจุดอีกจุด
ใช่ใช่
พี่แนะนำพี่แนะนำให้
ฮะ
นะมาแล้ว
อะไรวะเฮ้ยดูพี่พี่เขาบี้หน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาบี้มานี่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 หมดมานี่หมด
นารอซ้อน
จุกจุกอย่าเข้าลึก
กลับมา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 ไปเดิม
เล่นตัวหลุดนะเล่นตัวหลุดนะใครหลุดเข้ามามีแทงเลย
เยอะอยู่เยอะมันพันเองอยู่เยอะพันเองน้อง
เฮ้ยมาดูนี่หน่อยมาดูนี่หน่อย
หลุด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 
โทษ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 
น้องเองเล่นปากหลามเล่นปากหลาม
โดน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 
โอ๊ตเนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยมาดูกูหน่อยดิ
โดนหน่อยดูน้องเองทำให้โดนหน่อยอีกรอบนึงอีกรอบนึงเออ
รอด
อ้าวอ้าวกลับเกียร์กลับกลับเกียร์โอ้ยตีไม่โดนเลยพี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาตอนไหน
โอ้โหไม่ไหวว่ะรอจังหวะดีๆสวยๆยัดเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยหันหลังแล้วโอ้โหเดี๋ยวเปรียบแล้วเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย
เราใจร้อนกันอ่ะนะประเด็น
ไปก็มาแล้วมือขวาผมมาแล้วมือขวาผม
ไม่เป็นละไม่เป็นไรนะมันมีคนอื่นมาเสริมให้เรานะเราเลย สีแดงไม่ยับแน่นะ
<laughs> นี่ ตะวันตะวันตะวันผมไม่ได้ลงเฉยๆแต่ไม่ใช่ว่าในทางไม่ใช่ไม่ใช่ในทางที่แย่นะ
ขอบคุณนะคะ
อ๋อ
นะครับ
โคบี้ผมไม่ได้
ขอโทษนะเฮียขอบขอบคุณนะที่มาเล่นไฟนะขอบคุณครับ
ขอบคุณ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะคะที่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 มาเสียเวลาให้ผมนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับผู้หญิงขอโทษครับ
เล่นเล่นดีแล้วครับเล่นดีแล้วครับเล่นดีแล้วครับ
แล้วทำไมเขาไม่เล่นคอมพานี
เล่นดีมากแล้วเฮียเฮียเฮียเก่งแล้ว
หัวแกงให้ดูน้อง
ทำไมทำไมเขาไม่เล่นโคแบ็ก
อืม พี่แบ็คไปแล้ว
อ้าววอวอ
พี่แบ็คมานี่หน่อยพี่แบ็ค
ผมโดนว่า
คือพี่แบ็คจะไปแล้วใช่ป่ะพี่
ใช่ครับ
โอเคครับพี่ ไว้พบกันคราวหน้าพี่
นาฟาร์มไรดีอ่ะ
อันนี้ก็คือผม
ให้บอก
ก็คือจบคืนนี้ได้เลยใช่ไหมโคบี้ ผมต้องแจ้งอะไรใครไหม
อ้วนเท่ากับหลอกด่า
แต่ว่าโมจิก็รู้แล้วใช่ไหม
ก็แค่ ก็แค่แจ้งบอกว่าขอออกแก๊งอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับ
ผมต้องแจ้งสภาไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับแค่แจ้งคนในแก๊งก็พอ
อ๋อคนในแก๊งก็พอโอเคได้ครับ
ใช่ โอเคครับตาแบ็คขอบคุณมากครับวันนี้
ครับผมขอบคุณโคบี้มากด้วยที่ให้ผมได้มาร่วมสนุกด้วย
ครับผมๆ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ดี
แอท เอส เอส เขาออกแก๊ง
เห็นเนอะส่วนมากเขาจะเล็งแต่ผมอยู่แล้ว พวกคนเนี่ยเวลาเล่นเนี่ย
ไม่เขาก็ต้องเอาเหมือนเขาก็ต้องเอา carry ก่อน
ภาระออกจาก
เพราะว่า คนอื่นอาจจะดูแบบธรรมดาเขาต้องเอาตัว อันตรายไว้ก่อน
เอาเขา
เป็นผมผมก็ต้องเก็บ carry ก่อนนะ
ถ้าพี่เป็นฝั่งนู้นพี่ก็น่าจะเล็งผมก่อน
ต้องเอา carry ออกก่อน จากนั้นมาค่อยไปเก็บ support ตัวแท้งปล่อยไปก่อน
พี่ก็ พี่ก็เห็นวิถีผมเล่นแล้วไม่ใช่เหรอ
สุด
โอเคครับพี่
โอเคครับผมโคบี้ขอบคุณมากนะครับผม แล้วเจอกันใหม่
ครับพี่ ครับพี่ชาย
ครับ
ลาก่อนครับพี่
ลาก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ
ครับผม ผมดีใจนะพี่ที่ผมได้พี่มาอยู่ในแก๊งเลย แต่ก็อย่างที่ผมว่าพี่
พี่ชายอยู่ก่อนได้ไหมอีกสักวันหนึ่งรอพรุ่งนี้ story จบพี่ค่อยออก
<laughs> พี่
ที่สุด
พี่นัดเขาไว้หมดแล้วไง เพราะวันนี้พี่ก็เออพี่ยกพี่ยกเลิกของเมืองนั้นทั้งหมดเลยเพื่อมาวันนี้
มันก็เห็นเมื่อไหร่พี่ผมบอกแล้ว ในเมื่อเราเสร็จอะไรกันหมดแล้วมันก็เหมือนกับ ตะวันนะพี่มันตกดินไปแล้วอะพี่ แต่พออาทิตย์ขึ้นน่ะ มันก็ต้องเป็นวันใหม่พี่ แต่วันใหม่วันเนี้ย มันไม่มีคนที่สำคัญอยู่เลยเลยก็คือพี่ไป
อย่างซึ้ง
คือมันขาดไปแล้วอะพี่
ไม่กล้าพูดต่อเลยกู
อยู่เล่นไปเลย
ผมในนามรองแก๊งเก่าเลยนะพี่
ร้องเลย
ผมยินดีมาก
แต่แบล็
ที่ผมเจอพี่ตั้งแต่แรก
จะร้องแล้ว
ตั้งแต่แรกอ่าผมก็เออว่ะ พี่เขาน่าเอาเข้าแก๊งว่ะพี่เขาคุยดีว่ะ ผมเลยเลือกที่จะดึงตัวพี่เข้ามา
เง่เง่เง่
ผมดีใจไหมพี่ จากใจเลย ชื่อนี้มันก็
พูดอะไรไม่ออกเลย
จะอยู่แบบนี้แหละพี่ พูดเองก็ซึ้งเองอะเนาะ
<laughs> พูดอะไรไม่ออกเลย
ไม่นะนะ
ใช่พี่
ไม่อยู่ต่อได้ไง แก๊งนูนไม่ต้องฟาร์ม
ถ้าสมมติว่าพี่กลับมาเนี่ย
เข้าใจ
ชื่อโคบี้เนี่ย ไอตัวมันอาจจะไม่อยู่ก็ได้พี่แต่ว่าชื่อมันอาจจะอยู่ เพราะอุ้มเอ๋ยรอบเนี้ยถ้าผมพลาด
ยืนชิลเลย
นั่นแหละครับคือผมจบ
เชนดู
โอเคครับพี่ขอบคุณแม่
ครับ
ผมรักมีผมรักพี่เสมอเว้ย ถึงแม้ว่าพี่จะอยู่ประเทศไหนประเทศอื่นหรือว่าอยู่ประเทศใกล้ตัวไม่ตาม ผมยังนับถือพี่เป็นพี่เหมือนเดิม ขอบคุณทุกอย่างเว้ย
ขอบคุณโคบี้เช่นเดียวกัน
เห็นแล้วอยากได้เป็นแฟน
ถ้าเกิดยังไงแก๊งผมก็ยินดีครับที่
จบกัน
จะต้อนรับพี่กลับมา แต่มันอาจจะไม่มีผมก็ได้ ถ้าจบ story นี้ไปแล้วแล้วผมพลาด
พี่ก็เขากำลังซึ้งอยู่
โอเคโอเคงั้นงั้นแบงค์พูดมาเลยนะเดี๋ยวพี่พาตะแบ็กไปสักที่ก่อน มาตะแบ็กเดี๋ยวผมขอไปส่งพี่ป่ะ
สิ้นสุดการเดินทาง โอ้โหเอ
ไว้ ไว้เจอกันใหม่รอบหน้า
ที่เสนยาวนาน
<coughs> งั้นก็ ขอให้โชคดีครับพี่
ใส่เพลงเศร้าให้ที
โชคดีเช่นกัน
จับนายยัดใส่กระป๋องส่งลงเรือเลยโคดี้ เนื้อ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 
ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับพี่
ผมฝากลาโมจิด้วยนะ
เอส เอส ตลก
ผมไม่กล้าพูดอะไรเขาเลย
ได้
ไม่กล้าบอก
ได้พี่
แง่
โอเค
บอกแค่กับผมก็พอแล้ว เดินทางปลอดภัยครับพี่โชคดี
ครับผม โชคดีครับโคบี้
ครับ ครับพี่
เขาร้องแล้ว คืออือแงแง
Do what we can to survive, but no, no, I won't let it take a hold of me. Find my passion, make it happen, I'm gonna take control of me. Not reacting, taking action, I can feel it pulling me. A hole so deep, my soul will need a passion that comes over me. Yeah, I won't hide from mistakes, cause if I try, that's okay. I'm learning life every day, I'm twenty-five, still the same. When I was nine, thought okay, I'll figure it out one day. Get peace of mind, I'll be safe. If our time is ours to waste, to leave behind a better place, then I need nothing more than life with you. And if I was the one to stay, would you still spend this time with me? When I go, I want nothing else but you. Yo, they say to be where your feet are. I just listen to the beat, try to restart. I just listen to the beat like it's your heart. So far, I can't seem to let down my own guard.